สวัสดีทุกคน มื้อนี้เรามาเบิ่งการเก็บหมาก เอ้ย บ่แม่นบ่แม่น อันอิหยังวะ เขาฮ้องมันต้น มันอ้อน หรือว่ามันแซงนี่แหละ แถวบ้านเรียกว่ามันนกค่ะ เอ่อ บังเอิญเก็บจากสวนที่กำลังว่าจะทำแปลงผัก ก็พอดีไปเห็นก็เลยเออเก็บลองมาทำขนมหวานกินดีกว่ามันสิได้จั่งใดเออมันก็มีบ่หลายดอกค่ะ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่เนาะ อันนี้ก็คือเริ่มต้นจากการเก็บหัวเล็กหัวน้อยมันไปทีละนิดทีละหน่อยก็เออ เคลียร์ๆเบิ่งตอนแรกก็หาบ่เห็นดอกคือเหยียบมันดูหลายก็เลยเห็นว่าเออ ลองเอาพลั่วมาเจาะๆเบิ่ง อืม มันก็เห็นไปตามแบบนี้ล่ะค่ะ จะมี นี่หัวหนึ่งเก็บบางอันมันก็ลอยขึ้นมาบางอันมันก็ฟูขึ้นมาจากขี้ดินบางอันมันก็อยู่ในขี้ดิน จมๆอยู่บางอันก็ต้องเอา เสียมนิดหน่อยอะ ขุดๆเอาเคลียร์ๆเอามันก็ลอยมาง่ายๆก็บ่ได้ยากดอก แต่จริงๆบางที่มันก็ขึ้นอยู่เทิงต้นไม้แต่ว่าอันนี้เผาเผาดินไปแล้วก็เลยบ่ค่อยได้เบิ่งมันแม้ว่าโอ้โหมันมีซ้ำเพราะว่าเพิ่งกลับมาอยู่บ้านพอดี อืมก็เลยเห็นแบบนี้ก็เลยเออไปเฮ็ดขนมกินดีกว่า เก็บกับลูกสาวสองคนนะคะ มันจะมีหัวใหญ่ๆ หัวน้อยๆปนๆกันอยู่เราเอาไปทำความสะอาดล้างดีๆค่ะ มันก็สิได้เป็นขนมหวานขึ้นมา อันนี้ก็ทยอยทยอยเก็บไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ วิธีการแซะมันก็สิแซะๆแบบนี้ล่ะ มันก็สิได้มี เห็นหัวมันขึ้นมานิดนึงก็แซะๆขึ้นมาเบิ่งมันก็สิเป็นก้อนแบบนี้แหละก็เคาะๆมันสักนิดนึงค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นแบบนี้แล้วก็เอาไปล้างอีกทีหนึ่งเนาะ ของยายโบ อันที่เราเห็นเป็นสีม่วงๆน้อยๆบางอย่างน่ะคือตามันเด้อค่ะ ตามันที่มันกำลังสิงอกเป็นต้นมันต่อไปในอนาคตข้างหน้านี้แต่ว่าอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกทีมันน่าสิมีหลายอยู่ในที่นี้ค่ะ มาถึงขั้นตอนการล้างนะคะค่อยๆล้างไปทีละนิดทีละนิด มาถึงขั้นนี่มาถึงขั้นตอนการปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เอาไปนึ่ง คือเสร็จแล้วค่ะหนึ่งเซตเรียบร้อยแล้วเอาไปจิ้มน้ำตาลหรือว่าไปแปรรูปเป็นขนมอย่างอื่นก็ได้เด้อค่ะ